เอานี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะสำหรับข้าวแปลงสุดท้ายของทีมงานแฮปปี้การเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมนั่นก็คือขาวหอมวิสุทธิ์ครับผม เอาครับสวัสดีครับพี่น้องพ้องไปที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมจากช่อง YouTube Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่าแฮปปี้การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับเนาะ ครับอย่างที่ผมได้เกริ่นนำครับพี่น้องพ้องไปนะครับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแปลงข้าวแปลงนี้ของเราครับผม นั่นก็คือข้าวเหนียวที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้นะครับ เห็นบ่พี่น้อง เบิ้งแดงจึงคืงอยู่นะครับสำหรับเรื่องของลักษณะของรวงครับพี่น้องครับนี่เอาแผ่นมาทั้งนี้ครับพี่น้องครับนี่ นี่เบิ้งนะครับผมนี่เนาะเบิ้งสอนห่วงครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ นี่เดี๋ยวไปทั้งนี้แม่นเบิดอรมครับผม สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้นะครับเป็นข้าวเหนียวนะครับผม ที่มีชื่อว่าข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับเป็นข้าวเหนียวที่มีลักษณะต้นเตี้ยครับพี่น้องครับความสูงระดับแอล ใบทุ่งระดับเอิกครับพี่น้องครับความสูงเนาะ เอ่อซึ่งความสูงทำนี่นะครับผมนี่เป็นข้าวนาปีเนาะเฮ็ดให้เขาบ่ล่มครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปนี่มาเขาบ่ล่มบ่แปรเลยนะครับ และนอกจากนั้นนะครับเป็นนาดำนะครับที่ มีลักษณะต้นเตี้ยแต่กอได้ดีนะครับผมนี่พ่อแม่พี่น้องครับที่สำคัญที่สุด อยากให้พี่น้องป้องไปนะครับได้มาเบิ้งนะครับลักษณะของห่วงเห็นบ่นี่ ลักษณะของรวงนะครับของเมล็ดข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ ออกสีน้ำตาลเข้มๆเนี่ยจักหน่อยครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่บ่แม่นเขาแช่น้ำนี่แต่ว่าสีของเขาสิเป็นลักษณะแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เมื่อมีระแงในการจับทีแล้วนะครับก็เลยจะทำให้ผลผลิตสูงครับพี่น้องครับ และก็นอกจากนั้นนะครับให้พี่น้องนะครับได้เบิ้งนะครับลักษณะประจำพันธุ์นะครับ นี่เห็นพี่น้องป้องปลายนะครับเห็นบ่เนี่ยเขาสายพันธุ์อื่นๆของพี่น้อง เพิ่นได้เกี่ยวไปเบิดแล้วครับผมพี่น้องครับได้เกี่ยวไปเบิดแล้วนะครับนี่กำลังอัดเฟี้ยงเนาะแต่ว่าข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับในช่วงนี้นะครับ ก็เป็นประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับต้นเดือนธันวานะครับ อันที่จริงนี่สิได้เกี่ยวแล้วเนี่ยตั้งแต่ต้นพฤศจิกาแต่ว่า สำหรับข้าวแปลงนี่เป็นข้าวแปลงนาดำนะครับเพื่อสีเฮาเสียสายพันธุ์เนาะ ดังนั้นนะครับก็เลยเอ่อเกี่ยวซ่านี่จักหน่อยครับพี่น้องครับพี่เนาะเอาอยากให้พี่น้องป้องไปนะครับผมนี่ได้มาเบิ่งกันชัดๆนี่พ่อพี่น้องครับเห็นบ่ แดงองตรงนะครับเลี้ยวไปทางใดนี่ นี่แต่ห่วงครับพี่น้องครับ เลี้ยวไปนี่ นี่แค้นไปทางนั้นครับผมนี่ นี่เบิ้งเบิ้งนี่ครับพี่น้องครับนี่เบิ้งจุ่มนี่ นี่เบิ่งจุ่มนี่ครับพี่น้องครับนี่ ปาดงามคักปันยังเนาะครับนี่เนาะ นี่ครับผม เอาครับพี่น้องครับท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับสำหรับท่านใด ที่มีความสนใจนะครับอยากจะได้เข้าสายพันธุ์นี้นะครับผมนี่อยู่ในพื้นที่ประมาณสองไร่เศษๆเท่านั้นนะครับผมพิกัดนี่อยู่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสำหรับแปลงแฮปปี้การเกษตรของเฮาเนาะซึ่งอีกประมาณสองอีกประมาณมือสองมือก็สิได้เกี่ยวแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับท่านใดที่อยากจะได้ข้าวสายพันธุ์นี้นะครับผมซึ่งมีลักษณะเด่นอยู่หลายอย่างหลายแนวนำกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเรื่องของรสชาตินะครับเหนียวนุ่มนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับผม สามหมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับแล้วก็ศูนย์ หก ห้าครับ ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า เก้านะครับเอาจังไดกามีจำนวนจำกัดเด้อครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาครับผมสำหรับวันนี้ครับผม สิย่างไปสำรวจได้บ่เนี่ย ตอนสิทำการเกี่ยวเนาะ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับพร้อมทีมงานขออำลาผ้าจากพี่น้องปอไปไปเพียงเท่านี้ครับผมนี่เป็นตาสอนหลายนะครับสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพี่น้องครับนี่ อุ้ยเหลือไปทางไหนมีแต่เม็ดตรงๆงามๆเลยทีเดียวครับผมสำหรับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ครับ